เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าฝั่งทางนี้ยังเว้นไว้เนาะให้มันได้ ก็คือสรุปคือให้เขาได้ออกรวงนะคะ เก็บไว้ให้เขาออกรวงอีกจักหน่อยนะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนที่แบบเก็บเกี่ยวได้เขาก็เก็บเกี่ยวไปจนเสร็จแล้วนะคะนู่น แล้วก็ยังมี <laughs> มาเก็บเอาฟางข้าวนะคะ ก็มาเก็บมาเอากันนะคะหนู ทางนี้ก็สนุกสุขสนานหาปลาหากบนะคะ พี่บูไปเอาดีใจมากินปะพี่บูสวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆครับ ไปเอาดีใจมากินปะไป
ดีใจมันไม่อยู่
เอาดีใจมากินนี่เห็นไหมเขาเอามากินแล้ว ตรงนู้นมันไม่มีอะไรแล้วไปเอาดีใจมาไป
เรียกดีใจอยู่ไหน
อยู่ทางโน้น
โอ้โหทำไมไปกินอยู่นู่นเถอะ
เออไปนะไปเอามาลูกไปไปอ่านเด็กๆขึ้นรถแล้วเตรียมไปเต็มรถแล้วทางโน้น
โตเป็นไผ่
<laughs> ไปเด้อเต้งเต้งสวัสดีครับ
ครับ
เออ
ครับ
<laughs>
โอ้ดูดิว่าไอ้จันขึ้นสูงมากเลย มันแมลงปอนั่นน่ะอันไหนรถอ่ะนู่นอ้าวรถอยู่นู่นเลยเหรอ
ตันเลยตันตัน
เอชาบีนี่เลย
เนี่ยดูแน่นมันแน่นด้วยเนี่ย
ไปลูกไปเอาดีใจกันมาไปลูกไปไปเร็วพี่ติไปกับพี่ตั้นเร็ว
ไม่เอาครับ
เร็ว
มันอยากนอนแล้ว
นะ
มันไปกินข้าวนอนมานานแล้ว
ตรงนู้นรถขึ้นรถแล้วเตรียมไปอีกที่หนึ่งนะคะนุ่น
เอซานี่ยไอ้ตันดูนี่ตันไปดูนะ
แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็คือได้หนึ่งลำรถกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
ไปดูนะ
<laughs> นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไอ้
หนึ่งลำรถกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนู้น
ต้องเปลี่ยนเพลงเหรอ
มาแล้วรถ
มามีมี่เลย
ไปต่อนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะลองโหนพี่จะปล่อยเพื่อจับแบบเร็วๆดูนะตันโหนปล่อยกับจับจับปล่อยจับอะเนาะนี่ละ เฮ้ย ตกเมื่อมาถึงประกาศ แล้วเราทำไหมตันโหนแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็จับ นี่
ไม่ปล่อย
เออดูนะ นี่
<laughs> สนุกกันใหญ่ได้ฟาง เป็นฟางเขียวๆสดๆเลยนะคะ เด็กๆก็สนุกเหยียบย่ำย่ำย่ำ
ดีดีดี
รอเคลียร์ก่อนว่าไอ้นั่นมันไม่ได้ที่
ชัดรับ ไม่กลัว ชัดกลัวอะไร ยัดรับ ถึงทำไมจะบอกไม่ถึงเนาะเปิดรับ อ่ะชัด เออไม่ชัดยังรับถึงเลยทำไมตี้มันจะไม่ถึง แฟนตี้ได้เลย เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวพี่เอง
ฮัท ติมักเกอร์
ดมดมไม่ได้ปอดไปเลยสูดเข้าไปสูดเข้าไป เช็ดด้วยน้ำลาย
อย่าดมนะ
อยากดมมั้ยล่ะ
รถมอไซค์พ่วงตรงนู้น จนท่วมท้นเลยนะคะ ตรงนู้น <laughs> เออ
นั่นไงเดินออกมาเลย
ตันโคดิมาร์ติมักเดอร์
เฮ้ยมันชอบคนใส่เสื้อสีเหลืองและใส่เสื้อสีขาว
เออ ไอตี้มันชอบคนใส่เสื้อสีน้ำเงินส้มอ่ะ
ผู้ชาย
เออไอตี้ชอบมันไหมหนักหมาดำ
ทางนี้ก็ นั่งพักเหนื่อยแล้ว อย่าเล่นไม้ลูก
บีบี
แฟนไอตี้ ไอตี้เรียกแฟน
เสียบ่
เสี่ยวบ่ เขาเรียกว่าเสี่ยวบ่ไม่ใช่เสี่ยวบ่
แต่ก็เสีย
เสี่ยว
เสีย
ตอนนั้นน่ะปื๊ดอยู่กับป้า
ไอ้หยัง
ไอ้ปื๊ดอ่ะ
บักปื๊ดอยู่กับป้าเออ
อืม อืมกระโดดกระโดด ตรงนั้นเด็กๆบนรถก็สนุกนะ กระโดดกระย่ำกระย่ำเด้งดึงเด้งดึงอยู่นะ <laughs>
หัว
กลัวอะไร
หัวใจก็
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
นี่จักรยานแต่งของยาย
ก็มีแต่ หมู่คนมาเอาฟางนะ
ตันยายเลยตัน อาจารย์
เกี่ยวสดๆนะหญ้าสดๆนะคะ ฟางสดๆโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ